โอ้ครับผมคือ KimiKiri CH กับเกม Fate Grand Order นะครับ ตอนนี้ Fate Grand Order แต่สี่เดือนที่ สี่หรือเจ็ดเดือนที่แล้วเลยแหละมีอีเวนต์ อ่ามีแอนิเมชันโผล่มาก็คือ The Grand Dust of the Beast Nation หรือว่า เมืองแห่งน้ำแข็งนี่เอง ก็นะครับก็ มีเนื้อเรื่องโผล่มาใหม่นะครับ แล้วก็ตัวละครโผล่มาใหม่นะครับ นี่ครับ อัพเมื่อวานเลยครับ ใช่เมื่อวานใช่ไหม เออใช่ครับเมื่อวานครับ ใช่มันเพิ่งอัปเดตเมื่อวานใช่ Lost Belt No One Terror New Online ครับ ก็มีตัวละคร Chapter หนึ่ง Cyber Codas Serum Plus โปรไฟล์กันนี่ครับ เนี่ยครับนี่คืออ่า อะไรนะ เซอร์เออไม่ใช่ servant เดียอะไรว่า master เออเป็น master ของ ตัวละครนะครับ แล้วก็ Mighty Code Arctic Code Creator นี่ ทั้งสองคนเนี่ย ใส่ชุดนี้กัน แล้วก็มี Eternal Ice Material ใหม่ Magic Magic Gun Powder แล้วก็มาชูก็ เอ็น พี Animation ใหม่นะครับ ตัวละครมาชูก็จะเป็นไป เปลี่ยนไป หน่อยนะครับ ชุดมันดูแบบ ดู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 เรียวขึ้นแล้วก็ skill มันดูสวยขึ้นนะครับ แล้วก็ ยู ไอ ยู ไอ อีกแล้วล่ะ ก็เหมือนเดิมนี่เออขอเป็นรูปใหม่โอเค แล้วก็กาชานี่นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายกาชานี้แป๊บนึงนะ มีตัวละครอะไรบ้างเหมือนกันนะ นี่มีอ่าอะไรนะ Artifact เออ Artifact Artifact สามอันนี่ แล้วก็มีตัวละครใหม่ที่อานัตเซีย อานัตเซียเป็น class caster นะครับ พลังโจมตีก็ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบหก แล้วก็ Max เอช พี หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็สามารถ อ่า โจมตี แล้วก็เพิ่มป้องกัน สาม turn Increase rate Inflict Seal one turn สามารถอา seal ฝ่ายตรงข้ามได้หนึ่ง turn ก็คือแช่แข็งทั้งทั้งหมดหนึ่ง turn แล้วก็มี Berserker อาร์อาร์อาร์เทเรนอาร์เธอร์อาร์เธอร์แก แต่อันนี้อาร์เธอร์โอ้สัตว์ผมอยากได้นะ Berserker ผมต้องการที Berserker อยู่พอดี นะพลังจะ max เอช พี Attack ก็หนึ่งพันแปดร้อย เอช พี ก็หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นอ่ะ อืม ดีดีดีแล้วก็ อันนี้เป็นสีเขียวใช่ไหม Deal Signification Fiction เอ็น พี Seal อ๋อ Seal โจมตีในฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคน แล้วก็ Inflict Close แล้วก็ทำ damage กับฝ่ายตรงข้ามห้า turn อันนี้ Heavy โอ้โหทำไมแบน Heavy บ่อยจังวะ อันนี้มีผล แล้วก็ก๊าซนี่ก๊าซ กราฟเอเซนไอ caster นี่ไม่สนนะ แต่ไอสองตัวเนี่ยสน ข้างบนเนี่ยสน เดี๋ยวก็ได้ caster กับ Berserker เหมือนกันนะ Berserker เนี่ย ถ้าใช้นี่จะน่าจะดูทรีทีมนี้ได้ ผมจะอธิบายเนี่ย ข้อมูลยาวๆเลยแหละ Under the Sun Attack สองร้อยห้าสิบ สี่ร้อย ไอ พี Average สามารถหลบได้ Reduce Damage Taken สามร้อย for yourself เอ่อเพิ่มเมจให้ ตัวเองสามร้อยแบบ ไม่ไม่ต้องคิดอะไรอะแม่งเต็มไปสามร้อยเลย Increase N P สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม เพิ่ม เอ็น พี Gauge สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า เอ็น พี อ่าถ้าเป็น เอ็น พี Strength คือโจมตีจะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ for yourself แล้วก็ Visto ก็ น้อยก็จึงนั่นนี่ New Servant Noble Phantasm นะครับ ไหนดูดิ มา ผมจะมาอธิบายอีเวนต์แบบรัวๆแล้วมาเปิดกาชาทีหลัง ผมจะไม่ปล่อยข้อมูลละ ไหนดูดิ มา เราไปดูข้อมูลเพิ่มก็ดูได้ที่ ที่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  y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  ที่ ที่ Inpec Us นะครับ Inpec Us นะครับ อ่า โอเค แค่นี้พอ ข้อมูลแค่นี้พอ แล้วก็นี่ ดูใกล้ๆกันนะครับ คุณเธอน่ารักนะ คล้ายๆกับ Frozen นี่อีกตัวแล้วก็ ผมอยากได้สองตัวนี้แหละ แต่ มีอัปเดต มีแก้ issue ใหม่ๆ โอเค ประมาณนี้เลยครับ ถ้าใครอยากไปดูก็ไปดูกันได้ในที่ YouTube นะครับ ไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเมื่อกี้ ช่างมาแล้วกัน อ่า ยังไงดีวะอ๋อใช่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 เปิดกาชา ลืมเปิดกาชา คุยกันยาวจนลืมเปิดกาชาให้ตายเลย มาไหนเขาแจกเพชรละ ผมจะมาฟาร์มเพชรต่อด้วย ไหนวะ แป๊บนึงนะ โหอืด เครื่องอืด เอ๊นานไปแล้วนะ โอเค นี่ไง กาชานี่หายไปแล้ว มา ได้เวลา อานาสเซียโอกาส drop สูงมากใช่ไหม แต่ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่าเนี่ยแหละ เพราะเวลา cast เกมทีไรเนี่ยผมไม่ได้สักตัวได้ได้แค่ waifu ผมเนี่ยแหละ waifu ชิกิเนี่ยที่เหลือไม่ได้เลยเลย เออ มันต้องมีความหวังสิ Essence Room Guard อะ โอเค ใจเย็นๆนะเพื่อน โอเค Innocence Maiden เอาไปอัพแล้วกัน เออ เดี๋ยวผมโชว์แอนิเมชันมาชูด้วยเออ ไหนๆล่ะ อ่าด่านไหนดีวะ มาชูอ่ะ อ่าไหนๆก็โชว์ เดี๋ยวผมดูให้ดู การ์ดความสามารถ ของมาชูนะ อยู่ไหนฟะด่านไหนดีวะด่านไหนดีวะด่านนี้แล้วกัน อืมไหนดีวะ เอ๊นักดาบล้วนๆก็ โอเคชิกิมา เกียร์เกียร์ทั้งแก๊งอะ มาชูมาข้างหน้า ลิลลี่อาร์เธอร์ไม่ไหวอะดูกระทืบ คุณเธอแรงจริงแต่ว่าแม่ง บางถ้าเป็นไม่ใช่การ์ดแดงเนี่ยเบามากตีเบาเลยเกิน มา ต้องลดความเร็วหน่อยแหละตั้งค่าลดความเร็วแบบ เฮ้ยช่างมันเข้าเกมแล้วค่อยตั้งค่าแล้วกันอีกรอบหนึ่ง โอเค จะได้ดูว่ามาชู อันติมันดูไอ้นี่มาก โอเคครับก็นะ นี่เห็นภาพมาชูนะครับนี่เปลี่ยนไปนะครับตัวละครก็ดูเปลี่ยนไปนะภาพตรงนี้จะเหมือนเดิมก็เถอะเนี่ยเห็นภาพไหม ภาพตรงนี้มันดูเหมือนเปลี่ยนไปแล้วก็ตัวละคร เปลี่ยนไปนะ หรือคิดไปเองวะไม่รู้เหมือนกันนะผมคิดไปเองมั้ง ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันนะก็ช่วยมาบอกผมด้วยนะว่าเหมือนเดิมหรือไม่เหมือนเดิมนะ
任せて。
โอเคเดี๋ยวผมว้าไปตอนที่แบบ
はい。
ได้ skill แล้วนะ ก็มาได้เวลาโชว์ skill แล้ว ถึงจะ turn สองเถอะ
偽装登録。
มา
いけます。
โอเค รอกัน ช้าๆแล้วกัน ตีเข้าเดี๋ยวกัน
指名任せて。偽装登録任せ。
โอเค
いけます。
มา อืมการ์ดเปลี่ยนไปหรือเปล่าไม่รู้อะผม
展開します。
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็มา โอเคก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ skill skill ของไอ้นั่นน่ะ กิวมา skill ที่ผมยังไม่ยังไม่ถึงในเรื่องไหนเลย ก็ไม่รู้ว่าจะถึงเมื่อไหร่นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ bye bye see ya เจอกัน next year <sighs> ลืมอัพมาชู โอ้ย โอ้ย